แขกรับเชิญของเราวันนี้บอสเขาเป็นผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องของพญานาคแบบมากๆ
ผมก็มีความเชื่อเรื่องพญานาคนะครับเพราะผมเคยฝันเห็นพญานาค
อีกท่านหนึ่งนะครับมีจิตสื่อยานสามารถมองเห็นอดีตอนาคตได้ด้วย
ตอนที่จะทำฝันเห็นแต่เป็นนาคสีดำนะครับ
ครับ
เป็นแบบ
อ๋อสีดำ
องค์สีดำใหญ่มากแล้วก็ขึ้นจากทะเล สิ่งที่ท่านอยากได้รับจริงๆคือบุญครับต้องถ้าบอกภาษาชาวบ้านคือนาคทานบุญ เขาอาจจะเป็นนาคที่อยู่ในนาคบาดาลที่เหมือนเดรัจฉานภูมิอยู่เขาไม่ได้รับคำสั่งสอนจากพระพุทธเจ้าเขาอาจจะมีฤทธิ์สามารถบางคนสังเกตไปเที่ยวถ้ำกลับมาเป็นไข้
ครับ
แต่ผมนั้นไปสะดุดที่ถ้ำหนึ่งก็คือถ้ำมันยังไม่เสร็จมันก็ยังมีแบบ ป่าอะไรทางเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยยืนมองมองสักพักปุ๊บผมเลยนึกได้ว่านี่แหละ ที่ฝัน
ภพเก่าภูมิเดิมเนี่ยเคยเป็นพวกนาคถ้ำนาคทะเลมาก่อน